โอ้ดอกนี้ไหม
เอาดอกละ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ย
สวัสดี
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ท่านผู้ชมครับสวัสดี เอฟ ซี ครับผม วันนี้ผมก็
จ้าภรรยาไป
ปลามายกสะดุ้งนะครับเนาะ พูดแล้วครับบรรยากาศน้ำแห้งไปหลายครับมารอบนี้ ปลากับพอถึกอยู่นะครับ ยกบาทนึงก็ได้หลายตัวอยู่ครับ นี่แหก็มีครับผม ครับเดี๋ยวก็ ไปยกสะดุ้งน้ำกันครับผม เลาะเบิ่งบรรยากาศก่อนนะครับเนาะ วันนี้ได้หลายได้หน่อยปันใดครับวันนี้ผมเอาสะดุ้งสิบศอกสองเซนนะครับเนาะ มายกครับ ไปรุ่นกันเลยครับผม บ้านก็ไปตึกอยู่บนละบ้านตึกบนละ สะดุ้งมาถึงกันเลยตึกเบ็ดเรียนๆไว้ ไปครับมึงครับมีป่าปะครับ สองเซน
โอ้ยบอก
ป่าจะรอดแน่นะครับเนาะ
ตักมา
โอ้กระเจียวข้อเนี่ย
เพิ่นเอาเซนหายกครับเอาสอง มีอยู่ครับมีอยู่ครับนี่ครับ บาทละสองละสามเลยครับ
บอกเด้อคนยกสะดุ้งนั่นท้ายคลิปนั่นมันยังบ่มีเมีย คนก็ทอดหมูขายซอยเยอะ
สลัดมันอยู่ใส่ละเนี่ยตักเขา
เอาจะบอกด้วย คุณนะ ที่ว่าเอาปาก เมียเมียก็คือกันเนี่ย ความคนที่จะร้อนกันตายกันทุกอย่างมันจะไปสู่มันตายหน่วยกันตายกันบ่เท่า เจ้าพวกเบียดกับเขารู้สึกได้เขาบอก อันน่ะ เบียดอย่างเดียวแต่ว่าเบียดตัวตายตายที่หรอก กินเราฆ่ามันแบบนี้โอ้ยเราตายที่คลอง
รอดเบิดแล้วครับผม สองเซนรอดครับ
โอ้พิษ เอาหลายอย่างเดียว แต่ว่าไม่ตายหรอกเป็นบ่ตาย นี่ก็เตา อย่าไปทะลึ่งเห็น เมียก็เตา
เออ
เออ โอ้รถมาสองสามเลยบาทเลย โอ้
ครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นเส้นหาเนาะครับเนาะ
โอเทล่า เอ๊ะไปพูดกันได้ตัวอีกอ่ะ
สองเซนมันรอดครับเปลี่ยนเส้นหาครับผม
เอ๊ะพยเจ้า
ปลารถครับปลารถครับปลารถมาแล้วครับผม
ไปได้ซื้อหม้อเนี่ย
ปลารถปลารถ
นี่ก็ได้กับรถแล้วนะ
เออ สองเซนพ่อค้าในรุ่นเนี่ย
บ่อยเรียกมารถ
เออ
ไม่ดอกอีกเพียงกับว่าขายแล้ว
โอ้เดือหลายหลายปลารถยกหลาย รับบ่อั้น
มันหนักมันหนัก
เส้นหาเนาะครับเนาะ ตัวน้อยเจ้าครับ
รถบ่ได้หรอ
ตัวน้อยก็ได้ตัวใหญ่ก็ได้ครับเส้นหา โอ้หลอดขนาดเส้นหายังหลอดวะ
เยียบตาดูเดียวละผมเอ้ยเนี่ย ของเบา ของหนัก นี่เบาไปนี่หรอกไม่รู้ ไปพบว่านี่หรอก นี่จะรู้ทำนั่นเดียว บอกว่าบอก บอกว่าบอก โอ้ปากไปฝังเงา ปากนี้มาหมด คนน้อยกับมานั่งเอาดูเลย โอ้ยน้ำแห้งก็นี่ปากเนี่ย แต่ที่พวกปั่นยึดพลัมเนี่ย ไม่มีผมหรอก นั่งอยู่นี่แหละ
คนแรกนี่
พอนี่แห้งหน่อยแห้งติดได้หรอ เพื่อนมัน แม่มันหอมเด้ เออแห้งหน่อยแห้งติดนี่เนี่ย อันนี้ปีกายก็เป็นพิษ หรือว่าจะหลายเลยก็ แล้วมีคนโอ้จะหลายก็ ตรงนี้บอกนั่นเดี๋ยวไปอยู่ผมเลยนะตรงนี้บอกว่าหางกินโอ้ยมันต้องการกินเยอะ
ได้
เอาเว้ยไม่ขายต้องเลย
เพราะด่าเพราะ
น้ำเดียวต้องแค่เสียงอยู่ด้วย ปล่อยสลดหน่อยด้วย
ดึงพี่ไอ้ภาพ ปลาลดปลาลด ตัวยังไงนะเสริมมากินมาแล้ววะปลาลดเนี่ย อ่าเทียนหายังรอด
ว่ามือกับแขนเล็ก ได้แล้ว ไม่ต้องรู้หรอก คุณเราดีกว่าไปส่งเด็กฟัง ว่าสองตัวหาหัวตายคนนี้ก็ มาดอกพ่อค่อยมาแมน โอ้ยอันทอดน้อย
ต้มแห้งครับ
ปลาใหญ่หมดแล้วกินกัน
ต้องไปเรียกปากเรียกว่าเป็น ตักเรียกกันแยง เลี้ยงนี่นะว่าเป็นเด้อ
โอ้ผมเห็นมาเพื่อน ไปแย่งกัน
จ้ะ ก็ว่าหลายดอกปลากันแย่งมึง
มาเลยดังเนี่ยขาดบ่ว่าดอกมันขาดไปแห้งแล้ว
เพราะโอกาสแล้วไปตอบ ต้อนไม่ให้ร้องอีก ปนี้ ตัวนั้นเองตัวปนี้ หมูย่อ โดด โดดสองแย่แย่สองปังออกเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
พี่เขียวไปย่างปลาหมูอ่ะพี่ว่าเอาอยู่พี่ ว่าท่านได้ตายสองตัวสามตัว เอาไปเลี้ยงบ่
ก็กูได้สองไปลอง ตอนไปลองทะลุพุทธที่ไหนเหรอ
<laughs>
ปนี้กับสองร้อยตัว เออ
อาทิอาทิเมียน
แล้วกู
สองโลนี่ไงเด้
แล้วมันมันหลงหลังบ่ดินบ่ติงอ่ะ
โอ้ยล้ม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 
โอ้ ล้มไหม
ลมแรงมาก
ตอนเช้าว่าล้มล้มตอนบ่ายตอนเที่ยงเที่ยงคืน
ไม่ได้ก็ที่เดียว โอ้ตัว ปลาหมูน้อยรถ มันลงแล้ววะ ไม่จอยตายเลย
อืม ยานยานยานจะกลับตำหนักตัว
ไปเอาหาหาหาปลาลุดไปหาปลาลุด
โอ้ยแล้วเป็นไงบ้าง
นี่ปลานี่บ่โดด
แล้วกูโทรไปมันโทรมาฮอดตัวกัน ปล่อยขี่ม้าว่าซั่น มันบ่แม่นดอกคนปล่อยซ้ำ ก็แป้ง ก็เป็นแป้งเหรอแป้ง โอ้ยฟังกันเนาะเนาะ ล้มแล้วเนาะ
โอ้ยลมแห้งคัก
ยังปากปากกล้วยปากแหลก
สาวมีเวลามาแล้วไปขายของแล้วยังแล้ว
คงปากแหลก
ยังมันแก่ป่าลงจะหกโมงเช้า
ไปกินข้าวกินยาก่อนอีก โอ้
โอ้ เออ กูเงินเดือนแค่เงินทุกมื้อ ว่า มีหยังนั่งกบอยู่กันนั่งคุยกันสูบยามุ่งมุ่ง อันว่าขาผมต้องกับที่หน้าที่หลังน้ำตาน้ำแดง ปากเลือดน่ะ
อ่าปลาโลดปลาโลด เอ้ยจอยลงกับว่าปลาโลดเหรอ
ว่า ว่าเสียงไอ้กินเบียร์ร้องเพลงกันอุ๊บกูแล้ว พี่จวน
เบิดมือนี่ยำยาขึ้นไปรถอ่ะ
จวน ดึกมาเมื่อไปใส่ เกียรติจุฬาล่องตรงนั้นน่ะ
มันไปใส่มาใส่บ่เห็นแต่ห้องห้องเลย
มือวานเนี่ย
เจ๊เทียงน่ะเราเวียกทุกมือน่ะเราน่ะจักย่างไปย่างย่างอย่าง
ปากกระแยงถุงเดียวปากกระตักกระแยงป้าไปป้าเฮ็ดเบิดเลยล่ะป้า
เขาหาที่ดีนะ
โอ้ได้หลายกระจก
บ่ได้กระจมเมื่อก่อน
แม่น
ได้หลายกระจมจมครับ
ว่าหากระจม
บ่มีกินเหมือนกัน
เอาผู้ล่างคนผู้ล่างไข่น่ะ
ป่าเนียงสาม สี่
เมื่อยหนักตัวป่าพ่อมติ
นับไปท่านผู้ชมเบิ้ง
ครับ
บริการตาเด่นละ พวกเขาสีห้าโต๊ะเรือ ที่เรา
ผู้จัดการไปมัดรอ
แบบนี้บ่โครงการ
โอ้ยรถครับรถมาแล้วครับรถ
รถมาแล้ว
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตักเอาก่อนเด้อค่อยว่าได้
มาแล้วครับป่าร้อยมาถึงงูแล้วครับ
บางท่านผู้ชมว่านางทั้งต้นไม้พุ่นล่ะ
ป่าร้อยถึงงูแล้วครับ เก้าแล้วได้หน่อยเด้อ
พุ่นล่ะ
คุยแล้ว
บุญครับเพื่อนหามปลาขึ้นแล้วครับผม มาแต่เช้าครับ ได้ครึ่งถุงปุ๋ยครับ ไปหามขึ้นเลยครับผม พอใส่สายมากะบ่ถือครับ
บอกแล้วด้วย
ไปไม่หรอก
เนี่ย
ไปนะครับไอ้พวกมักทุกมักยาก
ไปได้อยู่นะทางไหน
อ้าวโดดโดดอ่ามามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปลาซ้ำนี่พอใจอยี่ดอก
จะได้ว่าปลาหมูยังค่อยจะบ่ตาย
ปล่อยลงขืน
บ่ขอเดียวไป
น้ำปลาเต้นเต้นเขาอยู่ นี่ปลาครับเจ้าปากแล้ว คือ
อ่า
น้ำสีผสมร้อน น้ำดีผสมมัน น้ำสี อันนี้ อืม มันก็ตัดตัวนี้ก็ แต่เก่ามันเป็นหื้อหรือเปล่าทำไมลาย
โอ้ยว่าขึ้นเลยมือนึงแล้วมึง
ตาขึ้นไปแล้ว ตาว่าแล้วมันคุณถึงว่ามัน มันคิดกัน จะจะเข้าครับ
โดดมีโดดมีโดด
อาจจะได้ปีขาดเลย อืมนี่ไม่บอก คือบอกเขาไปใกล้ๆฟังว่าผมเล่นออกป้ายหน้าเบื่อ ปลาพะน่ะ
บ่อันนี้ว่าสิเอาไปให้เขาเขาสั่งโลนึงอ่ะ
โอ้ผมขับไปเสียเขานี่
หลุดมาแล้วปลาหลุดมาอีกแล้ว
โอ้คุณเยอะ เดี๋ยวนี้นะครับ ออกปอก
ปลาหลุดปลาหลุดมาอีกแล้ว
หมานอยู่
หมานอยู่
ว่าหมู่บ้านนี่
อันอันที่หอยหอยแย่งน้อยแม่นบ่น่ะ หอยติดเต็มสะดุ้งน่ะ
ครับ เข้าหมู่บ้านแล้ว
อยากได้เด้ปลาโลดหังหังบ่กินหังหังอยากได้ อยากได้ไปให้แม่ให้ลูก โอ้จะกวงลงมาเราตรง จะเอาถุงมา
บ้านไหนจบเจ็บของลงไฟไอ้ไอ้เต้อะ
บ่ว่าฮอดดอก
ไอ้น้าเนี่ย
เออ
น้าถึงบอก
บ่อยู่ไปเบิ่งว่ารถนั่นนั่นสีเขาให้บ่
เอาแม่
เอาน้ำแล้ว
เจ้าเขาอ่ะ
เออเจ้าเขา
รถไหน
รถใส่ ลูกบ้านหิ้วมากำลังเกี่ยวของพ่อใหญ่นั่นอยู่นั่น
เลื่อแล้วสี่ห้าน
โอ้ตัวใหญ่ปะ
ยี่สิบโล
โอ้ยี่สิบโลเหรอ
เออ
ติดสะดุ้งนี่บ่
ฮะ
ได้สิบหกโลนี่ยี่สิบ
ยี่สิบ
ติดสะดุ้งเนี่ย
เจ้าได้สิบหก
เจ้าหำ
ฮะ
โอ้โห
ว่ายังไปสั่งสิบหกโล
ยี่สิบ
เออว่าทำไมเราคนก็ว่าสิบหกโลสัก
ถามคนนั้น ถามคนแต่เนี่ยมันน่ะ เนี่ยมันน่ะนั่นน่ะหัวน้ำน่ะยี่สิบโล มันจะคนนั้นเขาไปเล่ขายเนาะ
ติดสะดุ้งหมดเลย
ที่สะดุ้งไม่นี้
โอ้แน่นอนครับวะ
ค่อยขาด สะดุ้งค่อยได้เบิ่งก็สองปากแดงครึ่งนี่นะ ปลาบึกปลาโดดเพื่อนเลย
แล้วยกเป็นเหรอวะกูมาขาดอ่ะ
จับค่อย
ฝีมือ
เนี่ยล่ะ ไอ้พญายซวงไอ้พญายเหลียวย่างเมิน
ยกได้ยี่สิบโลโอ้เก่งกว่าเราอ่ะ
พญายนี้อันไปเบิ่งดูนี้มันอัน ปลาบึกแก่เขาด่างมันครึ่งชั่วโมงแล้วลุงล้างนางเหรอท่าน
โอ้
ซอยดูท่าน ปลาต่อยอยู่ในอันตุยจักสองโลสามโลแล้วเททิ้งเอาซ่อนเลย
ปลาน้อยสร้างเลย
อันไหนจังไหม เอาตัวใหญ่
โอ้ ยอมสละเลย
มันดิ้นอ่ะ ดิ้นจนตัวจมอ่ะ
อืม
งัดไม่ไหวน้องงัดอันคนนึงจับคันนึงนี่
จมปูด
นี่ จับคันนี่แต่แข้งนี่ ว่าเห็นไปไหนยังเดี๋ยวแต่ดังก็ว่าขาดดอก ขาดน้อยๆดัง
อืม
ที่ตัวน่ะ
เอากระชังปลาสวมเลยกันบ่
ตัวตักปลาบอกไงนี่แหละ
อ๋อ
อันเขียวน่ะ
อ๋อ
ฟังต้นเท้าน่ะ โอ้ยสวิงก็อยู่ดอกตัวตักปลาบอกไงเราซ่อนมัน
ตัวตัวไส้ปลาเนี่ยวันนี้
เออตักปลาปลาเขียวไงน่ะ คุ้มกันดังโดนช่วยลากขึ้นได้
โอ้ยี่สิบโลใหญ่เต็มเลย
นะ มันเป็นยังอ่ะ
ปลาลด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 
แต่มูนั่นแต่มูที่มันขาดน่ะขาดไว้ปลาโดปลาน่ะ ตามมันนี่
นั่นมันต่ำทีเดียวได้มูนั่น
นี่นี่อันโยกเลี้ยงเล่นมันนะท่าน ผมมันลอยขึ้นมากดสะดุ้งลง
อ่า
เพราะมันจมไปลึกกันอยู่สะดุ้งขึ้นเพราะมันเห็นหลังก็กดลงอยู่สนะ บึดสองปีนขึ้นไปเลยปิ้วไปเลย
เรียบร้อยเลย
มันต้นลงเลยจะรุดเพื่อนพันกัน
ง่ายมอง ไปป่าเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวเรา แต่ว่าใช้เรื่องอะไรมั้ง ตักปลากันเงี้ย แต่ปลาแค่นี้
ผู้พูดเส้นครึ่งถือโยยุสีอ่ะ
ตามไปสีตามไป
เส้นหนึ่งแน่ๆปลากล้วย
ดีไปทางเบ็ดเบ็ดเลย นั่นแหละ มีงานจะได้ทั้งสายเก็บมือ ที่เรารู้ที่ที่ทำ ตายมันตัดมือ
นี่เราก็คือยกปลา
มาให้ยากถึงจะได้ เดี๋ยวอยู่บ้าน เขาเอา พวกที่ข้าพวกกระรับ
ติดหลายเขาไปแย่งปลาตับน้อย
เริ่มโมเล็บเนี่ย มันตัดมือ มันกลัวเกิดวิ่งปลาตะกับปูเนี่ย
แต่บาทเนี่ยอ้อยไหม พอมือเต็ม
ดูเวลามันเลื่อนน้องนี่เดียว
บ่การระยะว่าเลือดใกล้มาห้องเคยเข้าไปบ่เฮ็ดซั่นเด้อ
เดี๋ยวผลเรียกกับสองชั่วโมงเลย
สองชั่วโมงอือ เขาก็ยืนข้างนอกเอา ขอพกขอพกมือ
อ่าปลาลดมาแล้วปลาลดปลาลด
เพชรมากินสิเพชร มากินเด็ก ไปกับน้องมันบ่
ทำเป็นรู้ได้ทำผิด
อ่าปลาลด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 
เนี่ยบ่มาตักเด็ก
เอ๋ขายของครับมือเนี่ย อ่าปลารดมาแล้วครับปลารดปลารด ปลารดปลารด ปลาตองปลาตองครับ ตองตองครับ ปลาตองหมาบาดคำครับ ปลาลดปลาลดปลาลด ปลาลดมาอีกแต้ม เอ้ย สิบ <laughs> มันเฮ็ดยากเลยแหละ โหดยาก พูดอ่ะติดโอ้ ครับมื้อนี้ก็ คือสิพอสำนีนะครับเนาะ นี่ก็ค่ำนะครับ หมู่เพิ่นก็กลับบ้านไปเบิดแล้วนะครับเนาะ กลับไปเบิดแล้วครับ เหลืออยู่ผู้เดียวครับกลางหนองครับผม ครับก็มาเบิ่งผลงานครับ มื้อนี้ได้หลายปานใดครับก็จากประมาณ เที่ยงนะครับเนาะ เบิ่งผลงานครับ กับปลารดถือดีอยู่ครับมื้อนี้ นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ครับ ประมาณ ห้าหกโลได้อยู่ครับ นี่ครับ นี่ปลารดครับปลารดหลายอยู่ครับ ครับปลารด ครับคลิปหน้าครับจะไปหาปูหาปลาทางใดนะครับ ฝากกดติดตามไปเลยครับ วันนี้ผมก็ ขอลาเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ